สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พาเข้ามาดูสระที่ทีมงานชูโชคขุดไว้ให้นะครับผม ขุดไว้อย่างเนียบเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ 2 สัปดาห์นะครับผมทางเจ้าของงานก็ได้ซื้อตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมแล้วก็มีการเจาะน้ำบาดาลนะครับนู่นอยู่ตรงนู้นนะครับ เจาะน้ำบาดาลแล้วก็มีการเปิดให้ลงมาในสระน้ำนะครับน้ำใสสะอาดน่าโดดมากเลย ดูพอมันมีน้ำเสร็จมันก็ดูอุดมสมบูรณ์นะครับน่าอยู่นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์กอีกแลนด์มาร์กหนึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันกับสระลูกใหญ่นะครับที่เราไปขุดในช่วง ต้นเดือนมีนาเมื่อกี้นะครับผม ตัวนี้ทำ2ชั้นนะครับ สวยกิ๊บเลย ดูการเข้าเหลี่ยมเข้ามุมนะครับผม พอเติมน้ำเข้าไปแล้วโอ้โหระดับนี่ ดูเช็คดูได้นะครับผมระดับเป็นระดับเดียวกันเป๊ะเลย ความสูงจากขอบสระฝั่งนี้นะครับผมนี่ประมาณ90 เซนนะครับผมไล่ไปเลย นะครับฝั่งนู้น90 เซนเท่ากันนะครับน้ำไม่โกงใครนะครับน้ำก็เป็นระดับอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้ต้องเป็นอาจารย์ยศนะครับกับเจ้าเต็มใจนะครับเจ้า SK200 นะครับ Y12 Mark 8นะครับ ที่ไปดูมา ตัวนี้เจ้าของเขาก็เริ่มพัฒนาที่ดินไปเรื่อยๆนะครับผมน่าจะทำเป็น กระปุกออมสินหนีโควิดนะครับผมตรงนั้นจะเป็นรอยน้ำเซาะออกมาจาก ในส่วนของน้ำบาดาลเนาะตรงขอบก็จะมีเปิดๆหน่อยนึง นะครับเป็นธรรมชาติของน้ำเนาะ อันนี้เป็นงานโชว์ฟันนะครับมันก็จะสวยเนียนนะครับผมตัวนี้เราใช้ฟันขูดพอมีน้ำมีฝนอันนี้ผ่านฝนมาแล้วหน้าหนึ่งนะครับนี่ ตรงร่องฟันเนี่ยมันก็จะโชว์ร่องสวยเลยนะครับ นี่เป็นร่องสวยเนียนนะครับผมตัวนี้เป็นเจ้าเต็มใจ SK200 นะครับที่ เข้ามาจัดสรรผลงานนะครับ โอ้พื้นที่นี้สวยมากเลยครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับผมที่นี่หนองตะขบ ฝั่งนี้ก็เดี๋ยวขอรีวิวพื้นที่นะครับขออนุญาต เข้าพื้นที่นะครับ นี่ทางเจ้าของงานก็ไล่ปลูกดอกไม้เข้าไปแล้วปลูกต้นไม้เข้าไปแล้วนะครับผม เริ่มมีต้นไม้ปลูกเป็นแถวแนวยาวไปแล้วนะครับผม ก็จะเป็นต้นยางนา นะครับปลูกยิงยาวไปเลยนะครับตรงนู้น พื้นที่เคลียร์ยิงเรียบร้อยนะครับเห็นสระลูกนี้ เจ้าของงานเห็นถูกใจนะครับจัดอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่แกเยอะ <laughs> นะครับ ก็คร่าวๆสำหรับวันนี้นะครับผมพามาดูสระนะครับที่ทางทีมงานชูโชคขุดไว้นะครับเป็นผลงานที่เรานานๆจะได้ออกมาดูสระที่เรา สร้างสรรค์ผลงานไว้นะครับผมต่อไปก็ผ่านไปพื้นที่ตรงไหนก็จะพยายามเก็บภาพนะครับในส่วนที่เราเคยขุดไว้ให้นะครับผมทางลูกค้านะครับก็ขออนุญาตเจ้าของพื้นที่นะครับวันนี้อาจจะแอบบุกลุกเข้ามาด้วยนะครับผมก็ถือโอกาสนะครับผม ก็ขออนุญาต ผ่านในคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมโอ้น้ำน่าโดดมากเลย สวยนะครับผมอากาศร้อนๆนี่น่าแอบมาโดดอยู่นะ <laughs> หยอกๆกันนะครับผม โอ้พื้นที่มันสุดยอดเลย นู่นนะครับฝั่งนู้นจะเห็นนะครับพื้นที่ไม่ไกลกันมากนะครับเรากำลังขุดอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวซูมให้ดู นู่น ฝั่งนู้นก็เป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่เราขุดสระนะครับลูกใหญ่เลย เดี๋ยวผมพาแว้นมอไซค์ไปดูครับ เจ้า140กำลังจะขึ้นตัวเทรลเลอร์ไปแล้ว อวีครับวี เดี๋ยวพา ชายวีนะครับ ขับมอไซค์ไปเลยนะครับเราไปดูเจ้า140กำลังขึ้นเทรลเลอร์กันหน่อยนะครับผม ก็ย้ายเข้าสู่พื้นที่นะครับของการทำงาน ก็ขออนุญาตเจ้าของพื้นที่แล้วนะครับ ชูโชคทีมนะครับ ไปดูเจ้า140ฝั่งนู้นกัน หน้างานอยู่ที่บ้านหนองตะขบนะครับตำบลโคกตูมอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ไม่ไกลกันมากนะครับ ให้ผลงานเป็นตัวชี้วัดนะครับคุณภาพของทีมงาน ติดใจขนาดไหนคิดดูว่าให้เปิดสระลูกที่2ในพื้นที่ใกล้ๆกันขนาดนี้นะครับผม นี่ก็เป็นหน้างานอีกที่หนึ่งของเรานะครับ ตอนนี้ขับมอไซค์อาจจะกล้องไม่นิ่งนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะนิ่งอยู่เลย ลุยนะครับ ไป 140 Super X นะครับกำลังจะ ขึ้นหลัง นะครับเทรลเลอร์รุ่นอะไรวีคันนี้ เดก้า เครื่องเท่าไหร่นะ
195ครับเกาะโบ
195 195เกาะโบของเสียเก๊กของเรานะครับ เพิ่งไปเข้าอู่มาสดๆร้อนๆเลย
พี่เฟรนทำไมลำบาก
อ้าว <laughs> ทำไมได้เอามอไซค์ขึ้นมาครับนี่
เอาไปขับมอเตอร์ไซค์ไปนี่
เสียแฟร์ของเราเอามอไซค์ ขึ้นท้ายเทรลเลอร์มาเลยนะครับของแท้ มาดูเจ้า140ขึ้นหลังนะครับ เด็กก้า195กันหน่อย ในพื้นที่ใกล้เคียงกันครับ เรียบร้อย เรียบร้อยร้อยเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เบิ้ลโชว์สักหน่อยนะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพาตามเจ้า 140 Super X ไปที่ โกดังของเรานะครับ แหล่งเก็บ โอเคครับเดี๋ยวเราตามเข้ามาเก็บ พาเจ้าเต็มใจกลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะวิ่งพาวิ่งเข้าไปที่หน้างานเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทีมงาน ทุกท่านนะครับขอบคุณทีมงานชูโชคนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับในคลิปนี้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ